เยอะไหมนี่ อ๋อ ของแม่ดาค่ะ ค่ะ จะไปหาซื้ออันแบบใหม่อยู่พี่ละวัน ค่ะ มันจะขูดพื้นกระเบื้องเป็นรอย ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเห็ดกันนะคะ FC พักเหนื่อยก่อนค่อยไปทำต่อเนาะ เมื่อกี้เข็นมา เหนื่อย ดูซิว่าเห็ดพอออกไหมตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อุ้ย เห็ดออกอีกแล้วค่ะ FC เจอเห็ดขาว เจอเห็ดขอนขาว นี่ เห็ดจ้าเห็ด เฮ้ย เขาแจกเงินแล้วบ่ วิ่ง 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 โอ้โห มาเด้อพี่ละวัน เดี๋ยว เดี๋ยว รอด้วย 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 โอ้โห
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้
มา มา
มา มา มา
ยอด
ไม่ต้องเอาคลิป
ปังๆ นะคะ ขอให้
ไม่ต้องเอา
ได้โชคได้ลาภนะคะ
แกล้งแกเอาเลยแหละ
เอาไลค์นั่นแหละ
ร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ FC
ขอบคุณมากๆ นะคะ
ขอบคุณย่าค่ะ
เดี๋ยวเราแม่ดามาเข้าฉากก่อน
เอาอวยพรดีๆ
แม่ดา
เอาตั้งขึ้นเงินน่ะ พี่เสือ พี่เสือ เอาเงินตั้งขึ้น
เขาทำอะไรกัน
เออ
เลยชอบไปอยู่คนเดียว
หัน หัน หัน
อันนี้ก็แม่ดามาแล้วเนาะ อันนี้ก็พอดีได้รับโชคนิดหน่อย ก็เลยคิดถึงคนที่นา ก็เลยเขาเรียกว่าให้ค่าขนมคนละเล็กคนละร้อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ได้รับแล้วนะคะ ของแอนเหรอคะ
ค่ะ
ขอให้แอนมีโชคมีลาภ
ทางนู้นด้วย เดี๋ยวค่อยเอาอวยพรทีเดียว
ของเสือ
ไม่มีโชคมีลาภแต่ให้ด้วยน้ำใจ
ขอบคุณค่ะ ขอให้เสือ
แต่เงินอันนี้ไม่กินขนมนะคะ เงินอันนี้น่ะ
ทำไมจะหยอดกระปุกเหรอ
เงินไม่กินขนม เอา
ทำไมมันปุ๊ไม่อวยพร
ให้ทั้งสอง
เดี๋ยวให้ทางโสก่อนตามลำดับ
ทั้งเสือพาไปแล้วก็แอนแฟมิลี่นะคะ
ค่ะ
มีโชค มีลาภ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัย ทำอะไรก็ขอให้แข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย ร่ำรวย รวยแล้วรวยอีก
น้องเล็ก น้องเล็ก
น้องเล็ก น้องเล็ก
ก็ ขอขอบคุณพี่แอนแฟมิลี่นะคะ แล้วก็พี่เสือพาไปนะคะ ที่เอาค่าขนมให้ก็ขอให้พี่แอนโชคโชคทุก ๆ งวดเลยนะคะ แล้วก็ คลิปปังๆพี่เสือด้วยนะคลิปปังๆ
โอเคขอให้เราคลิปนี้มีความสุขเนาะ
ขอค่ารถค่อยกลับบ้านด้วย
ก่อนจบไลฟ์นะคะก่อนจบคลิปอ่ะหนึ่งสองสาม
สุดยอดนะคะ
เอามาเอาค่ารถค่อยกลับบ้าน
แปลกไหม
โอ้ FC มีความสุขมากเลยนะถึงแม้เราจะเป็นผู้ให้แต่เราเขาเรียกว่าถึงแม้มันไม่ได้มากแต่น้ำใจ
ใช่น้ำใจนะคะ
แบบน้ำตาไหลเราเห็นภาพนี้
ไหลจริงๆนะคะเนาะเป็นภาพที่อบอุ่นมากเลยนะคะ เป็นภาพที่อบอุ่นนะคะ
เดี๋ยว
นะคะ
เดี๋ยวรอผลไม้มาปาดปาดปาด
อันนี้
ซื้อผลไม้
ไม่ซื้อขนมนะคะอันนี้จะไปซื้อกับข้าวนะคะ เอามากินด้วยกันนี่เลยค่ะ
ข้าวมีแล้ว
เออวันนี้มีปลา
แม่มีปลาหลดนะ จะไปซื้อหน่อไม้
อุ้ยเบ๊ะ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 หน่อไม้ดองค่อยซื้อไว้อยู่ที่บ้านเดี๋ยวเอามาแกงเลย ใครจะเป็นคนแกงล่ะ
เดี๋ยวเราไป
สาปานบ่ให้สาปานแกงบ่อ๋อเออลืมถามสาปานว่าสาปานมากับใคร เอออ๋อเข้าใจแล้วไปทำบุญเนาะ เออ ไปทำบุญโอ้ยเนาะสาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เออแม่ดาก็มีปลาอยู่สองถุงนะคะ ที่ซื้อไว้เมื่อวานนี้เนาะซื้อสามถุงแล้วก็เหลือสองถุงเอาไว้ทำกินด้วยกันนะคะ
ใช่ พี่เสือก็เลยตื่นสายเลยไลฟ์สาย
จะหมกหม้อหรืออะไรก็ตามนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทางเสือพาไปแล้วก็แอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ ที่มีโชคมีลาภนะคะ ก็ขอให้ มีโชคมีลาภ